เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเองรัชชาวันนี้อยู่เกม Blue Archive กับช่วงรีวิวสั้นๆอย่างเช่นเคย วันนี้อยู่ตัวละครหน้าปกซึรุกิก็วันนี้เรามาเดทกับซึรุกิกันนะนะ ไม่ใช่ละ วันนี้เรามารีวิวสั้นๆกันนะฮะก็ผมมองว่าตัวนางค่อนข้างจะเด่นเรื่อง damage นะ แต่ไม่ค่อยมีคนใช้กัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทำไม เอาละไปดูค่า status กันเลยดีกว่า ไปกัน เอาละครับก็ไปอยู่หน้า status ของซึรุกิกันแล้ว ก็เห็นได้ว่าหน้าตาค่อนข้างโหดเลย <laughs> แล้วก็เป็นตัวละครสามดาวแต่กำเนิด และก็มีค่าความสัมพันธ์ห้านะ ถึงจะได้ L ทู ดี เป็นตัวละครโจมตีเหลืองที่ยืนอยู่ด้านหน้า แปลกมาก โคตรแปลก แปลกจนไม่อยากนะ <laughs> ไม่อยากใช้เท่าไหร่ เอาเรามาดูค่า status ดีกว่า ค่า status พื้นฐานผมไปเทียบมาแล้วแหละ เป็นตัวละครที่มีค่าโจมตีเด่นแบบเด่นมากๆอ่ะ ถ้าอาริสึเป็นตัวละตัวละคร damage ฟ้าที่แรงที่สุดซึรุกิก็น่าจะเป็น damage เหลืองที่แรงที่สุดอะนะ น่าจะนะ ตอนนี้ผมลองเทียบมาดูอะเอาล่ะดู skill ดีกว่า skill วี เอ็กซ์ reload กระสุนทันทีเปลี่ยนการโจมตีทั่วไปเป็นการโจมตีพื้นที่รูปทรงกรวยสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตี และเพิ่มค่าโจมตีอีก ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ reload หนึ่งครั้ง ผมมองว่าเป็น skill ที่ดีนะ ค่า cost สามเอง แล้วก็โจมตีเปลี่ยนจากโจมตีปกติเป็นโจมตีหมู่ เป็น skill ที่ดีแบบดีเลยอะไปดู skill ดีกว่าต่อไป skill พื้นฐาน เมื่อกำจัดศัตรูได้จะฟื้นฟู เอช พี หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษา cooldown สิบ วินาที อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างดีอะนะ แต่ปัญหาคือค่ารักษาของนางค่อนข้างต่ำเลยแหละ ก็เลยทำให้ skill นี้ไม่ค่อยจะเด่นเท่าไหร่อะนะ พอฆ่าได้ก็ฮิวนิดนึง ไปดู skill ดีกว่าต่อไป skill ติดตัวเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ดูไม่ค่อยมีประโยชน์อีกแล้วนะ ตัวยืนหน้าไม่ควรมีความเร็วเคลื่อนที่สักเท่าไหร่ แล้วก็ skill รอง เมื่อกำจัดศัตรูได้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มจำนวนกระสุนหนึ่งนัด ทำให้ตอนยิง skill เนี่ยยิงได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นอะไรที่ดีนะ เอาละไปดูการอัพดาวดีกว่า การอัพดาวนะครับ ก็ผมไปลองหาข้อมูลแล้วก็ลองใช้งานจริงมาแล้ว สี่ดาว ประมาณสี่ดาวเก่งเลย ผมมองว่าค่อนข้างดีนะ หรืออาจจะต้องห้าดาวอ่ะ ปัญหาของนางไม่ได้อยู่ที่ skill หรอก skill set นางก็ค่อนข้างโอเคแล้วแหละ ติดอยู่ที่นางเป็นตัวเนี่ย เป็นตัว damage ที่ยืนหน้าเว้ย มันจะยืนแหลมแล้วก็ตายง่าย
うん。
โอเคครับก็มาอยู่หน้าการใช้งานกันดีกว่า
よし。今日もいい天気ですね。
ใช่ออร่าจัง วันนี้อากาศดีมากการใช้งานผมก็ลองใช้หลากหลายแล้วแหละ
はるか空の向こうには
แต่ดูเหมาะที่สุดก็น่าจะเป็นคุณสามารถเอานางไปฟัดกับตุ๊กตาหมีแล้วก็ตุ๊กตากระต่ายได้อย่างมันเลยแหละ
何がある。
บอกเลยว่ายิงโคตรมันผมมองว่าด่านป้องกันเนี่ยน่าใช้อยู่
よし。
อาจจะได้ถึงระดับ หกมั้งสำหรับวันนี้ก็ได้มีเพียงเท่านี้แหละ ไปดู L ทู ดี ดีกว่า ไปกันสำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย
逃げる。今すぐにでも窓から飛び降りる。死ぬかな、死ぬよな、死にたい。殺す。あ、いや、違う違う。